วัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สี่เจ็ดสี่นะครับมีพระสวยๆยี่สิบสองรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ อีกสองรายการนั้นเป็นรายการพิเศษองค์ละสามร้อยบาทเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับชมคลิปกันนี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปไลน์ชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งนะครับเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้หมดนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดก็คือจะลงตอนนี้ลงเป็นคลิปเดียวก่อนนะครับเพราะว่าติดสงกรานต์เดี๋ยวหลังสงกรานต์ จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาแจ้งให้อีกทีนะครับแต่จะลงช่วงนี้ก็จะลงทุกวันนะครับเป็นคลิปตอนตีสี่ถึงตีห้านะครับรอบเช้ารอบเย็นก่อนนะครับ ยี่สิบสองรายการนะครับเริ่มในการที่หนึ่งของ อี พี ที่สี่เจ็ดสี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับเป็นรายการสงกรานต์เลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับนี่ รายการที่สองก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ มีค่าความเก่ามีลานะครับนี่ การที่สอง รายการที่สาม เป็นพระสมเด็จนะครับเคยเลี่ยมทองมาเจ้าของทองไปขายนะครับ เป็นพระสมเด็จข้างหน้ามีครุฑผมจำไม่ได้นะครับว่า หลวงพ่ออะไรนะครับด้านหลังเป็นพปลนะครับ เป็นพระสมเด็จมีครุฑอยู่ด้านหน้านะครับเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับ เนื้อหาเก่านะครับมีกระเทาะมุมนิดนึงข้างนะครับเยอะอยู่นะครับนี่รอบๆนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับเป็นรายการที่สี่นะครับ ขยายขึ้นมานิดหนึ่งนี่ รายการที่ห้า เป็นพระเนื้อผงนะครับ พิมพ์เหมือนพระรอดละโวนะครับ แต่เป็นเนื้อผงออกชมพูนะครับนี่ นี่ออกสบู่เลือดนะครับเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นพระซุ้มกอนะครับ เป็นพระซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะครับเนื้อดินนะครับนี่เป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสมเด็จโตนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับวัดสตือนะครับ นี่นะครับ เหรียญวัดสตือนะครับออกประมาณปีหนึ่งกว่านะครับด้านหลังเป็นพระนอนนะครับ เป็นพระสายญาตินะครับห่วงขาดนะครับห่วงนี้ขาดไปนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด เป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีอกเรานะครับผมเคยได้มาแล้วแบบนี้ปิดไปแล้วนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระรูปหล่อนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองหลวงปู่หมุนนะครับ เป็นเหรียญเอ้ยเป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ มีต่อโค้ดมีอะไรนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ ผมรู้ว่าเป็นทองแดงนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบเป็นเหรียญเต่านะครับเหรียญเต่าทองแดงนะครับ เป็นสังกระจายนะครับวัดอะไรเราดูอีกทีนะครับ เป็นรายการที่สิบนะครับ วัด ทุ่งทองนะครับ กาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีนะครับ วัดทุ่งทองกาญจนบุรีนะครับเป็นหลวงพ่ออะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับเป็นเต่าทองแดงนะครับ เป็นเต่าเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญเต่าเนื้อทองแดงนะครับ วัดทุ่งทองกาญจนบุรีนะครับรายการที่สิบเอ็ด เป็นรอห้าทรงม้านะครับกระไหลทองนะครับ ผมดูว่าออกเป็นตะกั่วนะครับชุบทองนะครับเนี่ยนะครับ เป็นทรงม้านะครับรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสอง ผมคุ้นคุ้นพิมพ์นะครับก็เป็นปุถิมเสกแต่ผมเรียกชื่อวัดไม่ถูกนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับปกโพนะครับนี่ เป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสามเป็นผ้าเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับ คุ้นๆนะครับว่าเป็นหลวงพ่อแฉ่งนะครับเคยได้มานะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับ หรือว่าผิดถูกก็ขออภัยนะครับไม่รู้แน่นะครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่ เป็นอินนะครับ อินหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่นะครับ อันนี้จะตัว ใหญ่ขึ้นมานิดนึงส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งนิ้วนะครับนิ้วเศษๆนะครับ นิ้วก็สองเซนนะครับ เป็นรายการที่สิบสี่นะครับเป็นอินนะครับอินหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระรูปหล่อนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับเป็นถ้าก้นแบบนี้เขาจะเรียกว่าเบ้าทุบนะครับ ผมไม่ทราบเป็นหลวงพ่ออะไรจริงๆนะครับนี่ รายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก ก็เป็นพระพุทธนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับพิมพ์ทรงนั่งคล้ายเชียงแสนนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่นะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณนี้นะครับไม่ถึงนิ้วนะครับสองเซนนะครับ สองเซนนะครับส่วนสูงอยู่ที่ นิ้วเศษๆนะครับ นี่นะครับ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับส่วนสูงที่นิ้วกว่าๆนะครับกว้างสองเซนนะครับรายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆ เขาเรียกซุ้มเรือนแก้วนะถ้าผมจำไม่ผิดคล้ายๆชินราชนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดเป็นพระกุนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นพระลีลานะครับ เป็นพระลีลายืนนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นพระกุนะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นพระซุ้มก่อเนื้อดินนะครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับออกดินดำนะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับใน รายการที่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบ เป็นพิมพ์พระคงเนื้อดินนะครับพระคงลำพูนเนื้อดินนะครับนี่ ด้านหลังมียันนะครับผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับครบยี่สิบรายการในองค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นตะกรุดนะครับทองแดงนะครับถักเชือกนะครับลงรักนะครับ พอพอมีอายุนะครับแต่ไม่ถึงกับลึกมาก นี่นะครับความยาวที่ประมาณ สี่นิ้วเลยนะครับอยู่ประมาณสี่นิ้วนะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับผมเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ มีลงทองนะครับแต่ผมไม่ทราบที่นะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดถักเชือกลงรัก ตัวตะกรุดเป็นทองแดงนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นพระบูชาพ่อชินราชนะครับตั้งหน้ารถนะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับองค์ที่ยี่สิบสองเป็นเนื้อโลหะนะครับ หน้าตักอยู่ที่ หนึ่งนิ้วนะครับประมาณหนึ่งนิ้วนะ ส่วนสูงอยู่ที่ สองนิ้วครึ่งนะครับอันนี้เป็นพระบูชาตั้งหน้ารถพ่อชินราชนะครับ นี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบยี่สิบสองรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ